ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเล่น Minecraft ในโหมด Hardcore เป็นเวลาทั้งหมด หนึ่งร้อย วัน ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเป็นมือใหม่ในเกม Minecraft นะครับ ถ้าเรียกชื่ออุปกรณ์อะไรผิดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย ไป วันที่หนึ่งนะครับ เกิดมาก็โล่งโจ้งเลยครับ ผมก็เลยไปฆ่าสัตว์ แล้วก็ได้เจอกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็ขโมยเตียงครับ ก็ได้ขโมยขนมปังครับ แล้วก็นอน แล้วก็คราฟเป็นที่ขุด แล้วผมก็ได้ขุดหิน และผมก็ได้ทำการคราฟดาบหิน เพื่อที่จะเอาไปตีไอรอนกอเลม แล้วก็ตีครับ และผมก็ได้เดินทางออกจากเมือง แล้วก็ได้เจอกับหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ขโมยของด้วย เจอเอเมอรัลด์ด้วยนะครับ ได้ขนมปัง มืดแล้วก็นอนตรงนี้เลย แล้วก็ได้เจอกับซอมบี้นะครับ ผมก็เลยให้ไอรอนกอเลมจัดการ และผมก็ได้เดินทางออกจากหมู่บ้าน แล้วก็ได้เจอกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เป็นหมู่ครั้งที่สามแล้ว ฆ่าวัว ตัดต้นไม้ มืดแล้วก็ไปนอน แย่งเตียงซะด้วย เช้าวันที่สี่ผมก็เลยทำการปักไฟเพื่อความสว่าง แล้วก็ได้เจอกับสเกเลตัน ตีมันไม่โดน น่าจะบั๊ก ตัดต้นไม้ วันที่ห้านะครับ ผมก็ได้ตื่นมาก็ตัดต้นไม้เลย แล้วก็ได้ครับเป็นไม้บล็อก แล้วก็ผมก็ได้ทำการสร้างบ้าน พอมืดก็นอน วันที่หกถึงเจ็ด ผมก็เลยทำการสร้างบ้านต่อ แล้วก็ได้เจอกับซอมบี้ วันที่แปดถึงสิบ ผมก็เลยทำการขุดถ่าน แล้วก็ลงเหมือง ยาวๆเลย ฆ่ามันเลย ได้กางเกงด้วย วันที่แปดถึงสิบผมก็ได้พบเจอกับลาวา เจอเหล็กด้วย ก็ได้เจอกับทอง วันที่สิบเอ็ดผมก็เลยไปขุดทองที่เจอเมื่อวาน วันที่สิบสองถึงสิบสามผมก็ได้เจอกับเพชร ดีใจมาก แล้วก็ได้เจออีกแล้ว เจออีกแล้วครับ วันที่สิบสี่ผมก็ได้ทำการปรับแต่งบ้าน ใส่บันไดลงไป แล้วก็วางหลังคา วางพลาด วางพลาดอีกแล้ว เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ วันที่สิบห้าผมก็ได้ทำการขุดทราย เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นกระจก แล้วก็เอาทรายมาเผา ไปขุดเหมืองต่อ วันที่สิบหกถึงสิบแปดผมก็ได้เพชรมาประมาณสิบสามอัน แล้วก็ได้คราฟชุดแล้ว แล้วก็ผมก็ได้ทำการไปหาไผ่เพื่อจะเอาไปทำคราฟเป็นกระดาษ ก็ได้เจอสองอันนะครับ ตัดให้หมดเลย ทีนี้ด้วย และผมก็ได้ทำการทำฟาร์มอ้อย วางสแลบเพื่อความสวยงาม วางไผ่ด้วย ปักรอบๆด้วย และผมก็ได้ไปนอน ที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดผมก็ได้เคลียร์ดิน เพื่อที่จะทำเป็นฟาร์มแกะ ก็ลากแกะมาเข้าฟาร์ม อีกตัว และผมก็ได้ปักท็อตเพื่อความสว่าง ให้อาหารแกะ ตกแต่งที่ขุดเหมือง เพื่อความสวยงาม ได้เป็นประมาณนี้ และผมก็ไปนอน วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ผมก็ได้ทำการคราฟค้อนเพชร ทำฟาร์มอ้อย แล้วก็ทำฟาร์มข้าวด้วย ให้อาหารแกะ แล้วผมก็ได้ทำการขุด obsidian เพื่อจะเอาไปทำเป็นประตูนรก แล้วก็โต๊ะ enchant แล้วก็ craft โต๊ะ enchant และผมก็ได้ทำการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะทำเป็นห้อง enchant วางผนัง วางพื้นด้วย แล้วก็เอาตัว enchant มาวาง วันที่หกผมก็ได้ทำการทำฟาร์มวัวขนาดเล็ก วางขนแกะ วันที่ยี่สิบเจ็ดผมก็ได้ทำการตัดอ้อย แล้วก็ลากวัวเข้ามา สามตัว สี่ตัว ให้อาหารวัว อาหารแกะด้วย แล้วก็ทำฟาร์มข้าว วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ผมก็ได้ทำการทำประตูนรก เพื่อที่จะไปนรก ก็ไป เปิดมาก็เจอกับอันนี้เลย แต่ว่าผมไม่ดูชื่อ ก็เลยขุดไป ขุดอันนี้ด้วย ขุดเรื่อยๆ และผมก็ได้ตีเบลด เกือบตาย และผมก็ได้ออกจากนรก วันที่สามสิบผมก็ได้ตัดอ้อย วางด้วย ให้อาหารแกะ ตกแต่งหน้าบ้าน ทำเป็นสระว่ายน้ำ วางไม้ แล้วก็ใส่น้ำ ให้ infinity วางจนเสร็จ และผมก็ได้ทำการคราฟที่ตัดมา แล้วก็ไปตัดพุ่มไม้เพื่อมาตกแต่งบ่อน้ำ ตัดจนมืดเลย วันที่สามสิบสองผมก็ได้ตกแต่งหน้าบ้าน วางให้สวยงาม ก็ได้ตัดต้นอ้อย ให้อาหารวัว ให้แกะด้วย แล้วก็มาทำฟาร์มข้าว ปลูกคืนด้วย และผมก็ได้ทำการคราฟสมุด คราฟให้หมดเลย วันที่สามสิบสามผมก็ได้ตัดต้นไม้ ตัดทั้งวันเลยวันนี้ ตัดจนมืด วันที่สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ดผมก็ได้ทำการตัดต้นไม้อีกรอบ เผื่อเอาไว้ใช้ยามจำเป็น แล้วก็ทำฟาร์มข้าว ฟาร์มอ้อยด้วย ให้อาหารวัว อาหารแกะ และผมก็ได้ทำการคราฟที่เก็บหนังสือ วางรอบๆโต๊ะเอนชาน วันที่สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ดผมก็ได้ตกแต่งทางเดิน เพื่อให้สวยงามมากขึ้น ทำไปมั่วเลย ทำจนมืดเลยครับ ตื่นเช้ามาผมก็ได้ตกแต่งทางขึ้น วางบันได วางผนังด้วย และผมก็ได้ทำการฆ่าวัว เพื่อเอาหนังวัว และผมก็ได้คราฟสมุดเพิ่ม แล้วก็มืดผมก็เลยไปนอน วันที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า ผมก็เลยไปตั้งชั้นวางหนังสือเป็นสองชั้น เกินสองอันก็ตั้งเลย และผมก็ได้ขุดเหมือง ยาวๆเลยครับ เจอลาพิสด้วย ก็เจออีกแล้ว แล้วก็มืดผมก็ไปนอน วันที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเก้า ผมก็เลยทำการฆ่าวัว เพื่อเอาหนังวัวอีกครั้ง และผมก็ได้ enchant ที่ขุด เอามาทำเป็น fortune ได้มาแล้ว ผมก็ได้ทำการแลก Emerald กับ เอ็น พี ซี วันที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ผมได้สำรวจรอบหมู่บ้าน ก็ได้เจอกับบ้าน pillager ผมก็เลยทำการไปบุกเลย แล้วก็ต่อสู้ จนมืด เก็บของ กลับบ้านมา pillager ก็บุกบ้าน ผมเข้าบ้าน pillager ก็ตาม และผมก็ได้กดออกเกม แล้วก็ได้เข้าใหม่ แล้วก็ได้จุกหนี และผมก็หนีรอด กลับมาหมู่บ้านอีกครั้ง แล้วก็ได้ฆ่าพวก pillager ได้ธงมาด้วย และ pillager ก็มาบุกบ้านผมอีกครั้ง ครั้งนี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้มาด้วย ผมก็เลยจัดการกับพวกเขา จนมืด แล้วก็ไปนอน วันที่ ห้าสิบเก้า ผมก็ได้แปะธง pillager และผมก็ได้หา Ancient Debris เจอด้วย เจออีกอัน ก็เจออีกอัน ตกแต่งหน้าบ้านนิดหนึ่ง แล้วก็มืด ผมก็เลยไปนอน วันที่ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ผมก็เลยไปเข้านรก เจอกับ Ancient Debris อีกรอบ เจออีกแล้วครับ ผมก็ได้อัปเกรดชุด และผมและผมก็ได้อัปเกรดชุด อัพที่ขุดให้เป็น Netherite แล้วก็ใส่ วันที่ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ ผมก็ได้ออกตามหา Stronghold วันที่ เจ็ดสิบเอ็ด ผมก็ได้หาเจอในที่สุด และผมก็เข้าไปใน The End ยิงที่ฮิวเลือดก่อน โดนด้วย ผมก็ทำการต่อบล็อก เพื่อมายิง แล้วก็ได้ตีมังกร และผมก็กระเด็น แต่โชคดีที่ผมมีน้ำ และผมก็ได้ตีมังกรต่อ และมังกรก็ตาย แต่ Enderman จะทำผม ผมก็เลยวางน้ำ แล้วก็เก็บเลเวล ได้เยอะมาก และผมก็ทำไข่มังกรตกต่อหน้า หายไปเลย วันที่ เจ็ดสิบสาม ผมก็ได้ทำการหา End City วางบล็อกไป วันที่ เจ็ดสิบสี่ ผมก็ได้เจอกับ End City สักที อยู่นู่น เจอแล้ว แล้วผมก็เดินตัว Shulker มาทำร้าย ผมก็ลอยขึ้นได้ แล้วก็ยิง Shulker ด้วย แล้วผมก็ได้ทำการเก็บกล่อง ขโมยยา แล้วก็เอาปีก เอาของในกล่องด้วย ได้มาเจ็ดเพชร แล้วก็ได้เอาหัวมังกรด้วย แล้วก็กลับบ้าน ผมก็แปะหัวมังกรไว้ที่หน้าบ้าน วันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ผมก็ได้ทดลอง ทดลองปีก และผมก็บิน ผมเล่นกับปีกนี้มาทั้งวันเลย สนุกมาก วันที่ เจ็ดสิบแปดถึงเก้าสิบ ผมก็ได้ทำการตกแต่งหมู่บ้าน สร้างบ่อน้ำพุ วางกระเบื้อง วันที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบแปด ผมก็ได้ทำการตกแต่งฟาร์มวัว เพื่อให้สวยขึ้น แล้วก็นั่ง เอ เอฟ เค ไปยาวๆ เพราะไม่รู้จะทำอะไร วันที่ เก้าสิบเก้า ผมก็นึกไอเดียออก ก็เลยเอาปลา แล้วก็มาปล่อยไว้หน้าบ้าน และวันนี้ก็มาถึงวันที่ หนึ่งร้อย ท้ายคลิปนี้ผมจะรวม อินเสิร์ต ต่างๆที่ผมทำใน หนึ่งร้อย วันนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะ แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม อินเสิร์ต ท้ายคลิปกันเลย